สุดมัน สาดฉ่ำดับร้อน ด้วยความสนุกสุดประทับใจ งานวันไหลเมืองพัทยา คลื่นมหาชนร่วมเล่นสงกรานต์สาดน้ำกันอย่างคึกคัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศโดยทั่วไปของเทศกาลวันไหลพัทยา วันที่ สิบเก้า เมษายนของทุกปี พบว่าบรรยากาศแห่งความสนุกสนานก็คึกคัก โดยเฉพาะบริเวณถนนสายชายหาดพัทยา ตั้งแต่แยกถนนพัทยากลางไปจนถึงหน้าโครงการ Walking Street พัทยาใต้ รวมระยะทางยาวกว่า สอง กิโลเมตร ซึ่งเมืองพัทยาได้ปิดการจราจรเพื่อให้ประชาชน และนักท่องเที่ยวเดินเล่นสาดน้ำกันอย่างเต็มที่ ขณะที่ภาคเอกชนได้จัดกิจกรรมรื่นเริง และการละเล่นมากมายตลอดแนวถนนสายชายหาด มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และต่างประเทศจำนวนมากออกมาเล่นน้ำกันจนเต็มพื้นที่ ทั้งนี้แม้อากาศโดยทั่วไปจะร้อนแต่ประชาชน และนักท่องเที่ยวก็ไม่หวั่นที่จะออกมาเล่นสาดน้ำในวันไหลพัทยาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ที่บริเวณชายหาดพัทยากลาง สภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี และสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยามีกิจกรรมการสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปโบราณ นิทรรศการประเพณีสงกรานต์การแสดงรำวงย้อนยุค มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ ได้มาร่วมสนุกรำวงกันอย่างสนุกสนาน และที่เวทีคอนเสิร์ตเวลา สิบเก้านาฬิกา นายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา
คอนเสิร์ตแรกๆนะที่
เป็นประธานกล่าวเปิดงานวันไหลเมืองพัทยาประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดภาคกลางคืน
คนชมคนคนชมคอนเสิร์ตสนใจพวกเรา แสดงว่า พิธีกรบิวดีมากเลย
โดยมีนางสุภาวีบำรุงศักดิ์วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี
ปกติเขาจะไม่ค่อยสนได้เป็นได้ประกาศนียบัตรนะครับในการเป็น
นายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออก
มรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ขอ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขอขอบคุณนะครับ
พันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์
ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับที่อยู่กับผมทุกท่านนะครับท่านผอนะครับภูมิภาคสท
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา และ นางสาวอุไรมุกประดับทองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผ อ ท่องเที่ยว ให้กับทุกท่านนะครับได้มีความสุขกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับตลอดทั้งคืนนะครับแล้วก็
สำนักงานพัทยา พร้อมคณะทำงานนายกเมืองพัทยาสมาชิกสภาเมืองพัทยา
เล่นสงกรานต์นะครับอย่างสร้างสรรค์
และประธานสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา ร่วมเปิดงานณเวทีชายหาดพัทยากลาง ท่ามกลางประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานอย่างล้นหลาม หลังจากนั้นจึงจัดเต็มกับความสนุกสุดมันให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวด้วยกองทัพศิลปินชื่อดัง ได้แก่ Fresh W Anti Motion Tau พี พี ดี อาร์ อี เอ เอ็ม เอส The Six Pack และเหล่าดีเจตัวท็อปตัวจี๊ด ดีเจแอเทน ดีเจเพอร์พี ดีเจวันเดอร์ ดีเจนอเดีย และดีเจ ซันรีอะ ที่ขน playlist ดังๆมาสนุกไปกับทุกคน พร้อมแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตระการตา จัดเต็มแบบนอนสต็อป ซึ่งปิดท้ายด้วยวงร็อกสุดเดือดอย่าง Retrospect ที่มาสร้างสีสันความสนุกสุดมัน ให้กับผู้เข้าร่วมงานวันไหลเมืองพัทยาในปีนี้ได้อย่างประทับใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์